ว่าจะขึ้นสถิติมา2 วันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ชีตก็เตรียมสถิติไว้แล้ว ขึ้นแล้วก็ไม่รู้เรื่องเพราะมามันใช้เอ้ยโทษครับ อ้าวข้อไหนบ้าง ข้อ38ดิ มีแต้มไหมข้อ38 35 38เล่นเก็บโจทย์ระดับโรงเรียนดีกว่า ทำข้อ35ก่อน z1 z2 เป็นรากของสมการ z กำลัง2บวก 7i 2บวก i แล้วก็ z บวก1 z1 z2 เป็นราก ของสมการ absolute z1 คูณ z2 ทั้งหมดกำลัง2ได้ยังคำตอบ แสดงว่าแบบฝึกหัดไม่ได้ทำเลยใช่ไหมนี่ใช่ไหม ใช่ไหม เป็นไงไปดูคนหล่อแล้วมันเก่งขึ้นไหมทีนี้ไม่เห็นมันเกี่ยวกันเลยหล่อเรียนเก่ง นี่พวกเราครูพาเราจำว่าไง z กำลังสองลบ2บวก i z บวก เขาบอกเราว่ารากที่1กับรากที่2ของมันเนี่ยคำตอบสมการกำลังสองคำตอบต้องมี2รากทฤษฎีบท ประมาณแผ่นที่4นะฮะคำตอบราก2รากบวกกัน เท่ากับเครื่องหมายตรงข้ามสัมประสิทธิ์หน้า z กำลัง1คือ 2i z 1คูณ z 2เท่ากับ ตัวเลขสุดท้ายลบ1บวก 7i โจทย์ข้อนี้ถ้าเราแยก factor หูฉีกดีครับกว่าจะแยกได้นี่ นะฮะก็ต้องเอาทฤษฎีบทมาใช้ เขาก็ถามเราแค่นี้ absolute ก็คืออะไร ลบ1บวก 7i กำลัง2 absolute แปลว่า square root 1กำลัง2 49กำลัง2ตอบ50อันนี้คือทฤษฎีบท ให้มีใครจำเลยอุตส่าห์เอาทฤษฎีบทฟังก์ชันพหุนามมาใช้ มันต่อจากเรื่องนี้ฮะต่อจากเรื่องเชิงซ้อนเนี่ยเรื่องฟังก์ชันพหุนาม ต้องจำนะไม่งั้นมันจะยากงั้นโจทย์จะยากถ้าเรา แยก factor ไม่ออกคิดถึงทฤษฎีบทเลย มันมี2อัน ผลบวกของรากเครื่องหมายตรงข้ามนะครับตัวเลขนี้ต้องเป็นเลข1เสมอนะ เครื่องหมายตรงข้ามตัวเลขนี้เป็นผลบวกคำตอบเครื่องหมายตรงข้ามผลคูณคำตอบเครื่องหมายปกติ ทฤษฎีบท ผมหมาไม่ใช่ผมม้า มันกินเป็นผมหมา มีรูปถ่ายไหม ครูขอซื้อหน่อยรูปแล้ว
พูดมีอยู่ค่ะพี่
ทำไมหน่อยเด้อ
คนชื่อเชียงอะไรเชียงก็เป็นไม่รู้
โอ้ย บักมารวยบักเชียง
เออ
มีคนหนึ่งบ่
โอ้ทายรวมกัน
บอยเนี่ยเหรอบอยใครเรา
แม่มันชวนอยู่ตอนบ่าย วันศุกร์มั้ง
ต้องไปดูไม่โชว์
วันศุกร์ประมาณ5 โมงว่ะพี่โชว์อีกบ่
นั่นแหละครับ
แม่มันก็โทรมาชวนไปดูลูก แล้วก็บอกเออก็มารับสิ นั่งรออยู่ชั่วโมงทำไมไม่มารับโทรกลับไปถาม เหมือนไม่เต็มใจอ้าวเวรกรรม
ไม่เต็มใจ
เหมือนไม่เต็มใจไปดูลูก สวยอีกกู
พ่อ
ก็เลยไม่ได้ไป
ได้อยู่
เราโทรไปบอกเหรอ
อะ
เราโทรไปบอกแม่บอก
ไม่เขาอัดวิดีโอ
อ๋อ อัดมาให้หน่อยดิก๊อปมาให้หน่อย
ค่ะ
จะไป ง้อเมียอัดมาให้หน่อยเด้อ โอเคกูดิ
มันไม่ใช่เข้าลงนี่
มึง ไม่รู้หรอเอามาให้หน่อย
โอเค
เน็ตเปิดไม่เป็นเอาใส่เป็นแผ่นมาเลย
ได้
คอมพิวเตอร์เปิดไม่เป็นเกิดมาไม่เคยเปิดคอมพิวเตอร์เลยจะบ้าหรือเปล่าลืมหรือเปล่า ใครเขาจะเชื่ออ.อ่างเล่นคอมไม่เป็น ข้อ36เลยนะ เฮ้ยพวกมึงสนใจกระดานกูหน่อย คุยแต่นอกเรื่องหลายตั้งโจทย์เสร็จก็ไม่บังคับเดินไปก็ไม่จับปากกาทด อยากอยู่รามคำแหงบอกไม่อยากอยู่จุฬาอยู่ธรรมศาสตร์บอก โอ้ยม.อุบลนี่บอกเป้าหมายของชีวิต ราชภัฏนี่บอก แต่ก็ดีเหมือนกันนะเรียนง่ายๆเดินข้ามถนนไปรถไม่ชนตายก็จบอะ เข้าไปเรียนนึกว่ารถไม่ชนตายก็เรียนจบ z1 กำลัง6 z2 กำลัง10 8 cos ลบ120ลบ i sin ลบ120 cos 30 i sin 30ข้อนี้เป็นโจทย์ ธรรมดานะแต่ใช้ความรอบคอบมากทั้งตัวเลขทั้งอะไร ทำกันนั้นลงแวบไปเติมมือก่อน อ้าวมาเช็คความรอบคอบกันสิ ทวนเรื่องซีดด้วยนะครับ ครูเก็บตัวล่างก่อนนะจะดูไม่มีปัญหา มาทวนนะครับตรีโกณที่ใครยังไม่เป็นคอส120องศาติดลบนะน้องก็เริ่มหมุนจากด้านนี้มา120องศา เนี่ยมันก็ขาดตัวนี้อยู่60เวลาอ่านมุมมงตรีโกณนะใครงงอ่านมุมติดแกน x อ่านมุมติดแกน x อ่านมุมที่มันติดแกน x เป็นคอส120ลบเนี่ยเราเอาลบออกแล้วเพราะเราหมุน ลบออกคอสตรงนี้นะติดลบอยู่ใน quadrant ที่ติดลบทั้งสองตัวอ่านมุม60คอส60ใส่เครื่องหมายลบ โอไหม อ่านมุมติดแกน x ตรีโกณตัวเดิมคอส60เท่าไหร่1/2ไซน์60เท่าไหร่ไซน์60ก็เครื่องหมายลบด้วยนะ ลบไหนลบ รูท3/2ไหม ตัวนี้กูเขียนทางนี้นะ8คอส120ลบ1/2ลบ i ไซน์ลบ120ก็ตำแหน่งเดียวกันไซน์ก็ติดลบไซน์คอสไซน์ติดลบก็เป็นลบ ลบรูท3/2อันนี้คือตัวนี้8อัดเข้าไปเป็นลบ4 8อัดเข้าไป8อัดเข้าไป นะฮะลบ4ลบลบเป็นบวกเป็นบวก4รูท3เนี่ยเราได้ตัวนี้ออกมา ตัวนี้เหมือนกัน30องศาคอส30คงไม่เท่าไหร่นะคอส30คอส30ก็คือรูท3ส่วน2ลบ i 31ส่วน2ส่วน2คุณยกนี้มาคิดใหม่ z 1กำลัง6กับ z 2กำลัง10หารด้วยตัวนี้ครูเลข2มาตัดตัวนี้ออกนะ เลข2ก็เป็นลบ2ลบ2รูท 3i นะเอา2ดึงมาตัดตัวนี้ก็จะเป็นรูท3ลบ i รูท3ลบ i ตรีโกณในสื่อว่าสำคัญเสร็จแล้ว เก็บตัวหารก่อน คูณเป็นลบ2รูท3ลบ2รูท3บวก 2i รูท3คูณรูท3รูท3รูท3เป็น3 2เป็น6เป็น 6i อันนี้คูณอันนี้เป็นลบ ลบลบเป็นนะฮะลบ ลบลบเป็นบวกนะ i กำลัง2เป็นลบ1ชนลบตัวนี้เป็นบวก2รูท3 2 3ตัดกับตัวนี้ไปเหลือ 8i ตรงนี้ก็จะกลายเป็น z 1กำลัง6 z 2กำลัง10หารด้วย 8i หารด้วย 8i Z1 เราเปลี่ยนเป็น cis ได้เท่าไหร่ Z1 อยู่ใน quadrant ที่เท่าไหร่ครับ เปลี่ยนเป็น cis อยู่ใน quadrant ที่1นะเป็นบวกทั้ง2ตัว ความยาวของ Z1 ก็คือ square root 1กำลัง2บวก root 3กำลัง2เป็น3ถอดออกมาเหลือ2อยู่ใน quadrant ที่1เซตาเท่าไหร่ root 3หารด้วย1เป็น tan theta แล้วก็ root 3แปล60องศา60องศาเพราะฉะนั้น Z1 เปลี่ยนเป็น cis ได้2 cis 60องศา Z2 อยู่ใน quadrant ที่1ด้วย R มันเท่าไหร่ R absolute Z2 เท่ากับ square root กำลัง2เป็น1ส่วน2กำลัง2เป็น1ส่วน2เป็น1ตัวนี้กับตัวนี้หารกัน เป็น1เพราะฉะนั้น tan เป็น45นะครับอยู่ใน quadrant ที่1 Z2 ก็เลยเท่ากับ1 cis 45องศา มันบอกว่ามายกกำลัง6 Z1 ยกกำลัง6เป็น2ยกกำลัง6 cis เท่าไหร่มุมเท่าไหร่กัน ยกกำลัง6ให้เอามุมคูณมุมใช่ไหมครับมุมคูณมุมเป็น360หารด้วย 8i 8i ตัวนี้ล่ะ z ตรงนี้กำลัง10 z 2กำลัง10เป็น1กำลัง10 cis กำลัง10เอา10คูณเข้าไปเป็น450แปลค่อยๆแปลออกมา64ไหมนี่2คูณกัน6 6 4 8ตัดเหลือเท่าไหร่8ตัดเหลือ8 i อยู่ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ cis 360อยู่ตรงนี้ cis คือ cos i sin cos ก็คือ1 sin ก็คือ0 450เอา360ลบออกเหลือ90จำนวนรอบลบออกได้90อยู่ตรงนี้0 1 0บวก 1i i ตัด i ไป นะ 1i คูณเข้ามาตัด i ตัวนี้ไป ตรงนี้เหลือ1เหลือ8คำตอบคือ8นี่เป็นข้อสอบขอนแก่น จะได้3แต้มขอนแก่นได้100แต้ม แต่ของครูว่าข้อนี้ง่ายเพียงแต่ว่ามันยาว เพียงแต่ว่ามันยาว เพราะโจทย์ตรงๆโจทย์ออกตามที่เรียนไปเพียงไม่ได้วิเคราะห์อะไร แต่ต้องแม่นและยำ แฮมเอ้ย จะจบม.5 อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าแล้ว พี่ๆก็จะฝากข้อความมาถึงน้องๆมัธยมเสมอว่า ให้แก้ไขตัวเองก่อนที่ไปมหาลัยมันจะได้ไม่เหนื่อยเอาไปให้เยอะที่สุดความรู้ นะครับไม่ใช่ไปมหาลัยไปนั่งอ่านของม.6 ย้อนหลังอยู่นะ ข้อสอบมหาลัยเป็นข้อสอบเขียนนะจ๊ะ เต็มร้อยอย่างเงี้ยคณิตศาสตร์อยู่ที่ประมาณ17คะแนนเต็มร้อยมีนมันอะ มีนแปลว่าค่าเฉลี่ย ข้อสอบเขียนเขียนไม่เป็นไม่มีแต้ม แฮม โซภา ลัคนา จับหัวใจ ในกล้องตัวนี้มันคือมืดในตัวนั้นก็ไม่มืด ตัวนี้ไม่มืดตัวนี้คือมืด อ๋อแล้วแต่จอ อ๋อต้องซื้อจอดีๆหน้าตาดีด้วยโอเค เสร็จยัง ตามทันไหมนี่ ตามทันแต่ไม่คล่องใช่ไหม จิตใจกำลังสับสน ใช่ไหม ไม่รู้จะเลือกใครดี เลือกได้มันก็ดีแล้วล่ะมีให้เลือกเนาะ ไม่เหมือนจูบู เคยเลือกใครสักคนหรือยัง
ไม่เคยค่ะ
อย่าเลือกนะเดี๋ยวอกหัก37 37ค่าสมบูรณ์อีกแล้วมาอีกแล้ว ค่าสมบูรณ์ ของรากสมการ x กำลัง5ลบ 3i x กำลัง4บวก 4x ลบ 12i ค่าสมบูรณ์ของราก จำอะไรได้บ้างว่ามาสิ
โอ้ย หาซื้อยากเลยบ่
ยุ่งเรื่องของคนอื่นเห็นของเจ้าของไป
ตายแล้ว ตายแล้วมันก็สาวผมเหมือนเจ้ากับ
ตาย ก็ดีเหมือนกันจะได้มีปุ๋ยใส่ดินเยอะๆ ค่าสมบูรณ์ของรากเราก็ต้องหารากก่อน ราก ค่าสมบูรณ์ของราก มันคล้ายๆกันเอาข้อนี้ อันนี้ก็ค่าสมบูรณ์ของรากแต่เป็นผลคูณของราก แต่อันเนี้ยค่าสมบูรณ์ของราก คุณเดินหาแล้วคุณจะรู้ว่ามีใครจำคำพูดที่กูสอนได้ไหม ลืมเหมือนกัน งั้นดูเลย ถ้าน้องเจอสมการกำลังสูงๆในเชิงซ้อนนะครับ ข้อสอบไม่เคยออกแบบแยก factor เลยไม่ออกแบบหารสังเคราะห์เลยมีแต่ดึงตัวร่วม x กำลัง4ดึง x กำลัง4ก็เหลือ x ลบ 3i นะแล้วก็ดึงอะไรออกมาดึง4ออกมาก็เหลือ x ลบ 3i ผลคูณคำตอบดึง x ลบ 3i ออกมาก็จะเหลือ x กำลัง4บวก4เท่ากับ0ถูกไหม ทีนี้ x เท่ากับ 3i เป็นคำตอบตัวหนึ่ง x กำลัง4เท่ากับเท่าไหร่ x กำลัง4เท่ากับลบ4เนี่ย มันจะมีคำตอบออกมา2ชุด แต่เมื่อไหร่ที่ รากเป็นจำนวนจินตภาพ รากทั้ง4รากนี้ต้องยาวเท่ากันไหม ต้องยาวเท่ากันไหม ลบ4ตรงนี้นะฮะแล้วก็ดึงมาตรงนี้ลบ4ลบ4นะฮะลบ4เนี่ยลบ4เนี่ยมัน x กำลัง x กำลัง4ใช่ไหมครับเนี่ย x เท่ากับรากที่4ของเท่าไหร่ลบ4ใช่ไหมรากที่4เขาให้หาค่าสมบูรณ์ของราก รากที่4เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนไปแล้วถ้าพูดถึงรากที่4เราก็เปลี่ยนตัวนี้ไปอะไรก่อนเป็นซีดไหม ลบ4มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับมันอยู่ตำแหน่งนี้ลบ4ความยาวของมันก็คือ4ซีดกี่องศา ซีดกี่องศา180ถูกไหมฮะรากที่4ต้องมีคำตอบกี่ตัว มีคำตอบอยู่4ตัว ความยาวของมัน4ถอดรากที่4ก็เหลือรากที่2ทันไหมครับ รากที่4ของ4มันก็เป็นรากที่2ของ2ใช่ไหมครับเพราะว่า4มันก็คือ ถูกไหม2กำลัง2กับรากที่4คือ1ส่วน4ตัดได้เป็น2กำลัง1ส่วน2ก็คือรูท2อันเดียวกันนะ ทุกตัวของรากนี่ยาวเท่ากันหมดไหม ถูกไหมจำที่ครูพาเขียนได้ไหมรากตัวแรกเอาอะไรหาร เอา4หารได้4หารได้45ตัวที่2มาไงนะรากตัวที่2มุมมันอะไรบวกเข้าไป เอา360หารด้วย4ได้90 90บวกเป็น135 90บวกอีกเป็นซีด2 2 5เอา90บวกอีกเป็นซีด315นะฮะแต่โจทย์ต้องการแค่ค่าสมบูรณ์ค่าสมบูรณ์คือตัวเลขด้านหน้าของมัน อีกตัวนี้ล่ะค่าสมบูรณ์ของรากตัวที่5นี่ล่ะ absolute 3i ก็คือ3นะครับ เพราะฉะนั้น ค่าสมบูรณ์ของมันที่โจทย์ต้องการก็จะมีเลขที่เป็นไปได้มี3กับ รูท2ดูความหมายประกบด้วยนะจำเหลี่ยมด้วย ข้อ38 จงหา absolute a บวก bi มีค่าเท่าไหร่ เมื่อ5ลบ 12i กำลัง 2a บวก bi กำลัง 2 เท่ากับ i คูณด้วยลบ 12 บวก 5i กำลัง 2โจทย์ข้อนี้โคตรง่ายเลยนะครับปัญหาคือเราจะจำอะไรได้แค่ไหน ปัญหาคือจะจำอะไรได้บ้าง ยิ้มหวานแปลว่าจำไม่ได้ใช่ไหมยิ้มหวาน <coughs>